ตะลุยกองถ่ายซีรีส์เสี่ยวซำน้อยนะครับผมวันนี้อยู่กับเต๋า nine Days นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูนักแสดงนะครับเขาทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ขาดไปเลยไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือการอัดเพลงนะครับหรือว่าร้องเพลงประกอบซีรีส์นะครับผมปัจจุบันนี้นะครับการเป็นนักแสดงซีรีส์เนี่ยนอกจากจะต้องแสดงให้ถึงแบบฝีมือถึงขั้นแล้วนะครับผมแต่สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือการร้องเพลงหรืออัดเพลงนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนักแสดงเขาอัดเพลงกันครับผมไปกันเลยฮะ อยากใคร ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กับโปรดิวเซอร์ใช่ไหมครับเป็น
จริงๆผมก็เป็น Sound Engineer แหละครับ
ก็น่าจะเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องของดนตรีเยอะที่สุดในห้องนี้แล้วนะครับผม
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นักร้องที่เขามานักแสดงที่จะมาร้องเพลงเนี่ยครับเขาต้องมาทำอะไรกันบ้างครับ
ก็จริงๆ ที่มาก็คือมีมาอัดร้องเพลงของที่ใช้ในละครถูกไหมครับ
อืม ครับ
ก็แล้วแต่ก็คือถ้าเกิดส่วนในส่วนของผมเนี่ยผมก็จะคอยดูคุมว่าอย่างน้อยให้ feeling มันได้กับในเพลงแล้วก็
อืม
บางทีก็พูดตรงๆว่าน้องเขาอาจไม่ได้ร้องเป๊ะทุกคนเลยอะไรเงี้ยผมก็คอยมา edit ร้องเรื่องพวกจังหวะเรื่อง
อืม
pitch เสียงเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมร้องเพลงมันยากไหมฮะ
ก็จริงๆถ้าเกิดมันเป็นธรรมชาติคนเขาก็ไม่ยากถือว่าไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่าไม่เคยร้องมันก็ถือว่าถือว่ายากอยู่ผมว่า
อ๋อ แล้วในบทบาทของการเป็น Sound Engineer เนี่ยมันมันต้องทำอะไรบ้างครับต้องเปิดเพลงคือผมไม่รู้เลยคือเปิดเพลงแล้วเขาก็ร้องแล้วเราเป็นคอมเมนต์อะไรอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ครับจริงๆก็ประมาณนั้นครับจริงๆก็คือดูดูเรื่องโปรแกรมเป็นหลักโปรแกรมเดี๋ยวนี้สมัยใหม่มันก็จะทำได้หมดแล้วว่าแบบ
อ๋อ
มันก็คอย support เรื่อง เรื่องการทำเพลงให้มันง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนก็คือไม่ต้องใช้เวลาเยอะบางทีเราร้องร้องได้แล้วเนี่ยเราก็พยายามใช้ plug-in หรือใช้
อืม
อ่าตัวโปรแกรมเนี่ยในการ edit เสียงมันก็จะงานมันจะไวขึ้น
อืม ถ้าผมแบบเป็นคนที่แบบเสียงไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องแบบเสียงเสียงแย่มากเลยนี่คือออฟสามารถจะทำให้มันออกมาดีได้ไหมครับ
คือจริงๆผมไม่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันไม่มีคนเสียงไม่ดีไม่อะไรนะแต่ว่ามันก็คือเหมือนกับร้องให้มันตรงให้ร้อง feeling ได้ว่าถ้าเกิดเพลงสนุกมันก็ลองร้องสนุกได้หรือเพลงช้ามันก็ต้องร้องให้มันซึ้งได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดได้
อืม อื ม
feeling แล้วเนี่ยผมว่าแค่นั้นก็โอเคแล้ว
อ๋อก็คือการร้องเพลงนะครับนักแสดงเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับแค่มี feeling ร้องอะไรออกมาเดี๋ยวเดี๋ยว Sound Engineer จัดการให้เจ๋งเลย
ใช่ๆผมผมว่าสำคัญนะ ใช่เต็มที่ <chuckles> ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามการทำงานของในห้องอัดกันนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คือ Voice Director นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับพี่ปาล์มสโลโจครับผมที่จะมาช่วยกับโปรเจกต์ให้ให้น้องๆได้ร้องเพลงในซีรีส์เสี่ยวซำน้อยกันนะครับผมแนะนำนิดนึงกันแนะนำตัวนิดนึงก่อนก็ได้ครับ
ครับ ผมปาโมสโลโจนะครับผมจาก Love Is นะครับ
อ่าแล้วเอ่อ Voice Director นี่ต้องทำอะไรบ้างครับพี่ปาล์ม
ก็คือหลักๆก็คือผมมีหน้าที่โค้ชนะครับ แล้วก็ไกด์ ให้น้องเนี่ยผ่อนคลายแล้วร้องอย่างให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับผม ใช่
อืม
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเราไปดูผลงานนะครับของที่น้องๆเขาร้องกันนะครับผมแล้วก็ดูว่าเดี๋ยวพี่ปาล์มจะช่วยโค้ชยังไงนะครับผม ครับเดี๋ยวเราวันนี้นะครับเรามาดูนักแสดงหลักของเรื่องนะครับผมก็น่าจะมากันเกือบครบทุกคนเลยนะครับผม บอกชื่อเลยดีกว่าว่ามีใครบ้างนะครับผมวันนี้ที่จะมานะครับก็จะมีกันนะครับผม ไอ จี พระเอกของเรื่องนะครับก็จะมาร้องเพลงชาบูนะครับผมแล้วก็เพลงปี้จนป่นที่น่าจะร้องคู่กับต้าวหยองนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาแล้วก็มีแก๊งสี่หนุ่มทวยเทพนะครับที่เขาจะมาร้องเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะร้องเพลงอะไรกัน แล้วก็มีเต๋าเต๋าที่แสดงเป็นธันวานะฮะที่เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครลับที่ที่เอ่อ ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะครับก็จะมาร้องเพลงขีดอันตรายนะครับแล้วก็จะมีคู่ของอ่ากุยนะครับกุยกับเพชรนะครับในเรื่องก็จะมาร้องเพลง โสดจริงหรือเปล่านะครับผม แล้วก็มีนักรบมีโอมมาด้วย แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือมินตันขวัญใจของพี่ๆเดี๋ยวไปดูมินตันร้องเพลงกันครับ
จังยัง จังยังแปลว่าอะไรคะ
ฟังแล้วแบบคนฟังแล้วดิ่งเลยร้องไห้เลยอ่ะอืม
คือเพลงเศร้ามันต้องมี dynamic นิดนึงมันแบบจาก
ใช่
ถ้าหากมันลบออกได้ง่ายๆ คือไฟใน memory card น้องยังคงจำได้ทุกเรื่องราว วันที่เจ้าแลนำเขา ไป เจ็บหลายยังจำ สวัสดีค่ะ ชื่อมินตาชวงคำนะคะ มินตันดิ้งด่องค่ะมาเนี่ย ก็วันนี้นะคะ มินตันมาอัดเพลงค่ะ เพลงขีดอันตรายค่ะ ตื่นเต้น อ๋อ เตรียมตัวก็คือก่อนหน้านั้นน่ะหนูไปต่างจังหวัดมานะคะ ก็ในระหว่างทางที่ขับรถเนี่ยหนูก็ร้องแหกปากไปเรื่อยแบบว่าทั้งร้องตามคนที่เขา cover เพลงขีดอันตราย แล้วก็อ่าทั้งแบบว่าเป็นแบบคาราโอเกะก็ร้องร้องร้องก่อนมาก็ร้องค่ะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าตัวเองแบบยังเสียงได้ไม่ดี แต่ว่ามาเจอพี่เขาพี่เขาแบบคอยปรับคอยบอกเทคนิคอะไรอย่างงี้ก็ก็ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ไม่รู้ว่าดีแค่ไหน กว่าสิผ่านมาได้ ขีดอันตรายบ่ตายจังยังบ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่ <laughs> ร้องไปด้วยยิ้มไปด้วยเออเขินเขิน
อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปไสก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แหน่ท้อ มีสมาร์ทโฟนก็ใช้บ่ฮักผู้ใดบ่ได้ สร้างบ่รู้ตนเนาะคนเทิงฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไอจักบาทแน่นา ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ลมหนาวพัดมาสี่ห้องหัวใจอายว่างโปรดเถิดลมผ่าน
อยากยืนขึ้นซองยามน้องจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำ กว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง กว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง
อยู่บางไผ่สามวัยขายข้าวขาหมู
สู้ๆ ขายสบู่กลับมากรุงเทพชมตรู
อยู่พัทยา
ถามหน่อยคนดี เธอนี้จะอยู่บางไหน
ปักรอง
ไป
โอ้ โอ้โอ้ บ่ได้มาเว้าหลอกที่บอกว่าฮักทุกคำมันมาจากใจแน่เด้อโปรดเช็คสถานะเธออีกที ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
ตอนแรกครับวันนี้ลองมาอัดร้องเพลงครับผมสนุกมากทำให้เรารู้ว่าเราร้องเพี้ยนแค่ไหนครับผม
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันเย้ายวนจิตใจ
เข้ามา แต่ว่าได้แชร์แต่ว่าไม่ได้ร้องคู่กับ
ร้องคู่ยากเลย
กดต่ำคนหนึ่ง
สู้นะ กลับไปซ้อมเยอะ
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูในท้อง
อยากมีคนเคียงคู่ มาตรงนี้
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูตั้งใส่จากบาทในนา ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ก็บอกว่าเหนื่อยเต็มๆเลยครับ <laughs> เพราะว่าผมอ่ะจะพูดพูดว่าอ่อนทางด้านร้องเพลงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอ่ะฝึกซ้อมหนักมาก ทั้งแบบต้องขอตัวช่วยพี่เบลแล้วขอไปเรียนหน่อย ซ้อมซ้อมมากกว่าคนอื่นแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำเสียงผมเป็นคนแบบเสียงแตกเสียงแหบอะแล้วพอเวลาผมต้องมาร้องเพลงเสียงสูงเงี้ยผมต้องแบบ ใช้พลังเยอะเหมือนกันครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนะครับผมนักแสดงหลักของเรานะครับผมต้าวหยองครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตึกแกรมมี่ครับผม
วันนี้ต้าวหยองอาจจะแบบว่าเป็นการนัดตอนเช้านิดนึงนะครับผมปกติเราก็จะทำงานตอนกลางคืนเนาะ
ครับ
วันนี้เราก็มาร้องเพลงนะครับผมความรู้สึกวันนี้ตอนนี้อยากรู้ว่าตอนนี้รู้สึกยังไง
มันจะไม่รอด
อยากให้ต้าวหยองนะครับฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้หน่อยครับผมแล้วก็คนที่เป็นคนติดตามซีรีส์เรื่องเสี่ยวซำน้อยครับ
ให้กำลังใจ <laughs> ให้กำลังให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
ให้กำลังใจกันอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูในห้องอัดกันว่าเป็นยังไง
ครับ
เราลองทำตามดูครับ ยากมาก นี่ไม่ได้แกล้งครับ สงสัยฟันมันเย็น เอาเป็นว่าไปดูอินเตอร์ของน้องร้องดีกว่าครับ
สุงหลังใส่จักบาทในนาละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่ สุงหลังใส่จักบาทแน่นา
ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่มีน้ำหนักกับเสียงหน่อย สุกหลังใส่จักบาทแล้วนะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากแล้วก็ก็ <coughs> ผิดไป เยอะครับ <laughs> ผิดหลายคำด้วย พี่พี่เขาก็บอกครับว่าแก้ตรงนั้นตรงนี้ก็ผ่านไปแล้วครับสองเพลงและอีกเพลงนึงครับ <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานเสี่ยวซำน้อยด้วยนะครับก็ ฝากติดตามต้าวหยองด้วยนะครับ <laughs> สุขหลังใส่จักบาทแน่นา ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กลับมาเทบอกผี สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
และที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะครับก็เป็นบรรยากาศของวันที่นักแสดงซีรีส์เสี่ยวซำน้อยมาอัดเพลงนะครับผมเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ได้ดูพัฒนาการของน้องๆไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนเดี๋ยวผมจะพากลับไปดูกองถ่ายซีรีส์เสี่ยวซำน้อยนะครับผมแล้วก็เซอร์ไพรส์เด็ดๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปติดตามกันดูได้นะครับผม แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอยากให้กดติดตามช่อง nine days เอาไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆ เป็นเบื้องหลังกองถ่าย แล้วก็คลิป Exclusive ต่างๆ มากมายนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook ของเสี่ยวซำน้อยด้วยนะฮะ เข้าไปที่ Facebook เลยเสี่ยวซำน้อย เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน มีทีเด็ดแน่นอนนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ